สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าก็จะมาดูเรื่องของความรัก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าจะเริ่มดูตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เนื่องจากดาวศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ทำไมเราถึงยึดดาวศุกร์ในการดูความรัก การดูความรักว่าจะสมหวังหรือผิดหวังมากน้อยแค่ไหนนั้น ให้ดูที่ดาวศุกร์เป็นประการสำคัญนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรัก ความสวยงาม ความมีเสน่ห์ และความสุขแห่งความสัมพันธ์ทางเพศ ถ้าดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีกุมดาวสุภเคราะห์ และสัมพันธ์หรือเป็นเกณฑ์กับลัคนา ก็จะเป็นคนโชคดีเรื่องความรัก มีเสน่ห์ เป็นที่หลงไหลของเพศตรงข้าม เช่น ดาวศุกร์อยู่เรือนที่สิบเอ็ด นับว่ามีโชคดีมากในเรื่องของความรัก มีแต่สมหวังมากกว่าผิดหวัง คือคำว่าผิดหวังนั้นน้อยมาก เพราะเป็นคนมีเสน่ห์เหลือหลาย ใครเห็นต่างก็หลงไหล ดาวหกเป็นมหาจักรในราศีธนูหรือกุมลัคนา เจ้าชะตาเหมือนคาบช้อนทองมาเกิดโดยแท้ เป็นอันว่าชาตินี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการมีคู่นะคะ มีแน่นอน ถ้าดาวหกกุมดาวห้าและเป็นสี่กับลัคนา เป็นสี่กับลัคนาก็หมายความว่านับจากลัคนาไปหนึ่ง สอง สาม สี่ เอาลัคนาเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ความรักนั้นก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยประเพณีและตามใจพ่อแม่และญาติ เหมือนกับดาวหกอยู่เรือนที่เก้า จะรักใครสักคนหนึ่งต้องให้ญาติหรือบิดามารดาทราบทุกครั้งไป ดาวหกอยู่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู และมีแปดเป็น ห้าอยู่ด้วยแล้ว เป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมาก เป็นผู้มีพรสวรรค์เรื่องรักๆใคร่ๆด้วยแล้ว หาตัวจับยาก คือเก่งทางการ ร่วมเพศมาก มีเพศสัมพันธ์มากนะคะ หากใครได้เป็นสามีหรือภรรยานับว่ามีความสุขทางเพศตลอดไป จะมีเพียงหนึ่งเท่านั้น เพราะติดใจในรสรัก ดาวหกอยู่ในราศีพิจิกของดวงหญิง มีอารมณ์เพศเหลือขนาดสนใจแต่เรื่องนี้โดยเฉพาะฐานะก็ดีงานก็ดีเงินก็ดีเป็นคนมีพรสวรรค์ และเก่งทางการมีเพศสัมพันธ์เหลือหลายนะคะสิติดใจชายไม่ส่างซาและเป็นชายก็จะติดใจหญิงอย่างยิ่งยวดนะคะ นั่นก็เป็นลักษณะของดาวพระศุกร์ และดาวพระศุกร์นั้นกุมดาวสามในเรือนปัตตนิ ดาวสามก็คือดาวอังคาร ดาวศุกร์ก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ในเรือนปัตตานิเรือนสุภะ ซึ่งต้องไปดูแต่ละลัคนานะคะว่าเรือนสุภะอยู่ที่เอ่อเรือนที่เท่าไหร่ในเรือนลาภะเรือนสัจชะและปุตตะ เจ้าชะตามีความรักร้อนแรงมาก แต่รักเดียวใจเดียวมีความรักมีความต้องการทางเพศมากและค่อนข้างรุนแรงด้วยเว้นแต่ดาวสามก็คือดาวอังคารหรือดาวหกก็คือดาวพระศุกร์เป็นนิจเป็นประก็จะสยบความรุนแรงลงไปได้เอ่อคือคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องดวงดาวบางครั้งก็ข้ามไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่า พูดไปอาจจะไม่รู้เรื่องเดี๋ยวก็ไปฟังท้ายๆแล้วกันแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวบอกกล่าวเป็นเรื่องราวสำหรับคนที่เขาพอจะมีความรู้อยู่บ้างนะคะว่าการดูเรื่องความรักนั้นต้องดู ดาวพระศุกร์แล้วถ้าดาวพระศุกร์กุมกับดาวอะไรจะเป็นอย่างไรนะคะ ดาวสี่กุมดาวหก แสดงถึงการไหวหวั่นในเรื่องความรักง่ายเป็นคนที่รักไปเสียทุกอย่างชอบในเรื่องการมีเพศสัมพันธ์มากซึ่งโบราณกล่าวไว้ว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซาน ดาวหกอยู่วินาศนะมักมีความรักและแอบได้เสียกันอย่างลับๆก่อนแต่งงาน ดาวหกอยู่อริความรักมักมีอุปสรรคความสมหวังยากผิดหวังหลายครั้งหรือไม่ได้ดั่งใจ ดาวหกอยู่มรณะความรักมักขมขื่นชีวิตครอบครัวมีแต่ความทุกข์ดาวหกเป็นนิจเป็นประมักจะได้แฟนของคนอื่นเขาหรือถ้าได้คนบริสุทธิ์ตัวเองมักจะเป็นม่ายดาวเจ็ดอยู่ปัตตานิมักหย่าร้างแต่งงานช้าหรือไม่แต่งเลยก็มีและมักจะมีเรื่องทุกโศกจากคู่ครองเป็นประจำ ดาวแปดอยู่ปัตตานิมักได้คู่ต่างชาติต่างถิ่นและชอบเปลี่ยนคู่มักมีการหย่าร้างหรือพลัดพรากจากกัน ดาวสามอยู่ปัตตานิมักมีเรื่องทะเลาะวิวาทคู่เป็นคนกล้าแข็งมักจะเกิดอันตรายจากคู่ครองและหย่าร้าง เอ่อซึ่งก็เป็นเรื่องของการดูเกี่ยวกับ ความรักนั่นเองนะคะว่าดาวพระศุกร์ถ้าอยู่ในภพเรือนไหน แล้วก็ ภพเรือนไหนหมายความว่าต้องนับลัคนาของตัวเองเป็นหลักนะคะ มันลัคนาแต่ละราศีนั้นมันจะมีภพเรือนก็มีตนุกดุมภาสัชชะ พันธุปุตตะไปสิบสองเลยนะคะ ตนุลักษ์ก็คือเรือนที่หนึ่ง กระดุมภาคก็คือเรือนที่สอง สัชชะก็คือเรือนที่สามมันของสิบสองลัคนามันจะไม่เหมือนกันนะคะก็ต้องไปดูว่าดาวหกของแต่ละคนนั้นอยู่เรือนที่เท่าไหร่กุมกับดาวอะไรและเป็นสี่หรือเป็นห้าหรือเป็นแปดเป็นสี่ก็หมายความว่าถ้านับจากลัคนาไปหนึ่งสองสามสี่ลัค ดานุกดุมภะสัชชะวินาศนะอะไรพวกนี้ นับตนุกดุมภะสัชชะพันธุนั่นก็คือเป็นสี่แล้วก็ถ้าเป็นห้าก็คือ ตนุกดุมภะสัจจพันธุปุตตะอะไรพวกเนี้ยก็นับไปของแต่ละลัคนาเพราะฉะนั้นจะให้คนที่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวในพื้นดวงเดิมได้ทราบว่าดาวศุกร์ของเขานั้น อยู่ในภพเรือนไหนแล้วก็เป็นอย่างที่แม่หมอกล่าวไปนั้นจะมีลักษณะของความรักเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ลัคนาราศีเมษของเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันพิเศษในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะเดี๋ยวดาวจะโคจรอย่างไรเดี๋ยวจะมาเริ่มกันดูที่ลัคนาราศีเมษก่อนนะคะ สำหรับลัคนาราศีเมษนั้นดาวพระศุกร์นั้นเป็นภพเรือน ปัตตานิคู่ครองคนรักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกภพเรือนคือการเงินกระดุมพระแล้วก็วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นั้นดาวพระศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรซึ่งเป็นภพกรรมะการงานการกระทำและก็กรรมนะคะ ก็ถ้าเอ่อ เป็นช่วงจังหวะที่ คนรักคู่ครองดาวพระศุกร์นั้นย้ายเข้าสู่ภพเรือนกรรมะการงานการกระทำก็กรรมก็แสดงว่าในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ สิบสาม เป็นต้นไปนะคะ ดาวพระศุกร์จะเดินประมาณเกือบหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนหรือมากกว่าแต่ก็ตีว่าประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็อยู่ในราศีมังกร ภพกรรมะ ก็แสดงว่าอาจจะมีเรื่องราวที่ได้เจอความรัก จากคนในสายงานจากที่ทำงานหรือจากการติดต่อจาก เรื่องของการงานหรือเป็นคนที่มาจากเรื่องของกรรมเก่าจากอดีตชาติภพ จากที่เคยทำเวรทำกรรมกันไว้มาเป็นคู่เวรคู่กรรมคู่บุญคู่บารมีอะไรก็ตามแต่นะคะ นั่นก็เป็นลักษณะของชาวราศีเมษในช่วงของ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะประมาณหนึ่งเดือนเต็มที่จะพบเจอคนรัก ส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นก็ดาวพระศุกร์ก็ปัตตานิคู่ครองคนรัก และกระดุมพักการเงินรายได้นะคะเข้าสู่เรือนเอ่อมังกรกัมมะก็หมายถึงว่าก็คนรักกับคู่ครองก็อาจจะมีเรื่องของการที่มุ่งแสวงหาเรื่องของการงานทำงานร่วมกันแล้ว การงานช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของลาภโชคลาภก็จะได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์คู่ครองคนรักก็อาจจะให้เรื่องราวเกี่ยวกับลาภผลผลประโยชน์ให้กับคู่ครองคนรักเป็นของขวัญของรางวัลในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็ได้เมื่อได้รับผลมาจากการงานเมื่อมีเงินมาลาภผลมาก็อาจจะเซอร์ไพรส์ชาวราศีเมษให้มีความสุขในเรื่องของความรักในวันที่ สิบสี่ อาจจะซื้อของขวัญเป็นรางวัลให้กับคู่ครองคนรักก็ได้นะคะในช่วงจังหวะนั้นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ส่วนสำหรับคนโสดนั้นดาวปุตตะ ซึ่งดาวปุตตะก็เป็นดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์นั้นในช่วงของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เช่นกันนะคะ ก็สถิตเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นภพเรือนลาภะ ก็จะเจอเจอคนจากสายงานที่มีความร่ำรวยหรือมีผลประโยชน์ให้กับชาวราศีเมษได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่หวังผลประโยชน์ก็ได้ด้วย อาจจะเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม มีความคลุมเครือไม่ชัดเจนก็ได้ หรือมีไหวพริบปฏิภาณเป็นคนที่มีเล่ห์นิดๆ หรืออาจจะเป็นคนสายเปย์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ เป็นคนมีฐานะมีความร่ำรวยเป็นเงินมีทองอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนโสดซึ่งก็อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ อาจจะมีการบอกรัก และก็มีของขวัญของรางวัลให้สำหรับคนโสด อาจจะเป็นของแบบประมาณว่าช่อดอกสีแดง หรือหัวใจหัวใจดวงโตๆ เหมือนที่ในรูปที่แม่หมอกำลังหยิบยื่นให้ Happy Valentine Day นะคะสำหรับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ขอให้ทุกท่านนะคะสำหรับชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษมีความสุขสำหรับเดือนกุมภาพันธ์และทุกๆวันตลอดไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ